อายรู้สึกเลยค่ะว่าช่วงนี้ผิวหน้าดูละเอียดขึ้นมากนะคะ แล้วก็แต่งหน้าติดง่ายขึ้น รูขุมขนก็กระชับด้วยค่ะ ผิวดูเนียนแบบสุขภาพดี ทั้งหมดนี้เพราะอายตัดสินใจมาทำโปรแกรม Juvelook ที่ MielClinic ค่ะ แต่ก่อนจะถึงขั้นนี้จริงๆ มันมีขั้นตอนที่ต้องดูแลกันลึกๆก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยคือมาทำโปรแกรมทรีทเมนต์ฟื้นฟูผิวก่อนค่ะ ที่ Miel เขาจะดูผิวหน้าเราแบบละเอียดก่อนเลย ว่าชั้นผิวตอนนี้ต้องการอะไร ของเราเน้นเติมน้ำเติมความแข็งแรง เพราะช่วงก่อนหน้านี้คือพักผ่อนน้อยจัด และก็ถึงเวลาของโปรแกรม Juvelook คือช่วยทั้งเติมเต็มและฟื้นฟูผิวไปพร้อมกันเลย คุณหมอเน้นตรงจุดที่มีปัญหารูขุมขนกว้างกับริ้วรอยบางๆ ตอนทำคือแทบไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะมือคุณหมอเบามาก คือมันรู้สึกเลยค่ะว่ารูขุมขนนะดูเล็กลงแล้วผิวมันดูแน่นขึ้นมากๆ แต่งหน้าไม่เป็นขุยด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกนะคะว่าแต่งหน้าแล้วมันไม่เนียนเนี่ยไอแนะนำโปรแกรม Juvelook เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่MielClinic นะคะ ทั้งคุณหมอและทีมนะคะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังหาคลินิกดูแลผิวหน้าดีๆในกรุงเทพนะคะไอแนะนำที่นี่เลยค่ะ MielClinic